สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมครูสับดุลลาฮิมกันช่องบัง303 Gamer นะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอน ทำ Enchant นะครับให้มันแรงเกินพิกัดของ Minecraft นะครับคือ Minecraft เนี่ยปกติ Enchant มันก็จะแรงแบบมากสุดคือ 5 ใช่ไหมบางอันก็ 3 บางอันก็แค่ 1 นะฮะอย่างเช่นแบบ Enchant Infinity อย่างนี้ 1 นะครับ Sharpness ก็ได้ 5 นะฮะหรือ Unbreaking ก็ได้ 3 อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมจะสอนให้แบบมันมากกว่านี้ เอาให้มันมากกว่านี้ไปอีกเยอะๆนะเพราะว่ามีคนขอมานะว่าอยากจะได้ Enchant แบบ แรงๆนะผมก็อ่านคอมเมนต์ดูผมก็คิดว่าน่าจะใช่แบบนี้นะผมก็เลยมาสอนนะฮะโอเคก็ ผมก็จะมาสอนเลยแล้วกันนะครับก็อันนี้นะครับจะใช้แอปนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับขั้นแรกนะครับคุณจะต้องมี Minecraft ก่อนนะครับจะเป็น Minecraft เติม Minecraft ฟรีหรืออะไรก็ได้นะครับเราต้องมีนะครับตัว Minecraft ก่อนนะครับโอเคก็ไปโหลดกันมานะครับนี่ตัวนี้ หลังจากนั้นนะพอคุณโหลด Minecraft เสร็จก็ Play Store เหมือนเดิมครับ แล้วก็ search ไปครับ search ว่า TOOLSBLOCK นะครับแบบนี้ กดหาไป ปุ๊บคุณก็จะเจอในแอปนี้นะแอป Toolbox หรือเปล่า Toolbox for Minecraft นะครับแอปนี้นี่นะแอปนี้นะครับแล้วก็กดติดตั้งมาปุ๊บ อย่างนี้อ่ะโอเคเพื่อความรวดเร็วผมขอตัดคลิปไปตอนที่แอปมันติดตั้งเสร็จนะฮะ โอเคเหมือนตอนนี้มันจะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็กดคำว่าเปิดเลยก็ได้นะแต่ผมจะออกไปกดด้านนอกนะฮะ โอเคเลื่อนออกปุ๊บ แล้วก็เข้าไปตรงนี้ก็จะเจอแอปตรงนี้แล้วนะฮะ โอเคก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับพอกดคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาเหมือน Minecraft ปกติทั่วๆไปเลยนะครับแบบนี้เลย เด้งเข้ามาแบบนี้เลยนะฮะ คุณก็อย่าลืมนะว่าต้องมี Minecraft ก่อนนะถ้าไม่มี Minecraft ก็เดี๋ยวมันจะใช้แอปไม่ได้นะครับก็ต้องมี Minecraft ด้วยแล้วก็กดมันก็จะเด้งเข้ามาแบบนี้ อ่ะรอแป๊บนึงนะครับพอดีว่าเครื่องผมมันจะเข้าช้าหน่อยเวลาเข้าสักแป๊บนึงนะครับเราก็จะเห็นมีไอคอนรูปเนี่ย รูปอะไรนะรูป pickaxe เหรอนั่นแหละทีนี้ครับเราต้องรอนะครับรอให้มันเข้าก่อนนะซึ่งผมขอตัดคลิปแล้วกันนะเพื่อความเร็วแล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะพอผ่านมาแป๊บนึงมันก็จะโหลดแบบนี้นะครับโอเคก็รอโหลดให้มันเต็มเหมือนปกติเลยนะฮะโอเคก็รอก่อนนะฮะโอเคครับมันก็แบบจะเด้งมาในหน้าประมาณนี้คือมันจะเหมือนเราโหลด Minecraft มาอีกอันหนึ่งเลยนะฮะเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่ามันจะไม่เกี่ยวกันนะมันจะไม่เกี่ยวกับ Minecraft ของจริง ใช่ไหมฮะ ปกติเนี่ยผมจะเขียนชื่อตัวเองว่า Entity 30377 ใช่ไหมแต่เนี้ยมันเหมือนแบบเป็น Minecraft อีกอันหนึ่งครับที่เรายังไม่เคยเล่นนะเห็นปะเป็นสตีฟนะฮะกด play เข้ามา โอเคนะครับก็ปกติเนี่ยเราต้องมี world ใช่ไหมนี่ก็ไม่มี world ด้วยนะครับ world ที่เราเคยสร้างเอาไว้ก็ไม่มีนะเห็นไหมมันเหมือนเราโหลด Minecraft ใหม่นะครับโอเคไม่เอาไม่ต้อง นี่ก็ประมาณนี้ครับก็ผมก็สร้าง world ใหม่เลยแล้วกันนะครับก็กดไปตรง create new world ตามปกตินะฮะ มันเหมือนเป็น Minecraft อีกอันหนึ่งนะพูดง่ายๆ โอเคก็ เดี๋ยวสร้าง world ให้ดูด้วยก็ได้อ่ะ อ๋อต้องโหลด resource pack แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะอันนี้ก็คือรอให้ตรงนี้มันโหลดเสร็จก็คือใช้ได้นะครับโอเคก็รอ โอเคก็เข้ามาแล้วนะผมก็ชื่อ world ก็ตั้งชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่า303แล้วกันอ่ะง่ายๆอ้าว ทำไมแหลกอ่ะเฮ้ย มีเสียงเนาะอยู่ข้างเล่นอะไรอยู่ข้างก็ไม่ต้องสนใจนะ ปรับเป็นครีเอทีฟแล้วกันนะ เพื่อความง่ายในการเล่นนะ แล้วก็ปรับเป็นไม่ต้องปรับเป็นแบบโล่งดีกว่าแบบปกตินะฮะ seed ที่ผมจะใส่ก็ใครจะใส่ตามก็ใส่ได้นะครับ M C P E อันนี้คือ seed นะมันไม่เกี่ยวอะไรกับการเล่นอะไรทั้งสิ้นนะครับ คุณจะไม่ใส่หรือใส่ก็ได้ แต่ผมจะใส่นะ เพราะว่ามันจะได้แบบดีๆนะครับ โอเคเปิดพิกัดด้วย โอเค เปิดแค่นี้แล้วก็กด create ไปเลยนะฮะ โอเคก็มันจะสร้าง world เหมือนปกตินะ เพราะฉะนั้นผมขอตัดคลิปนะเพื่อความเร็ว โอเคเวลาเราเข้าครั้งแรกมันก็จะมีการถามแบบนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเราต้องติ๊กตรงนี้นะฮะ ปุ๊บ อย่างนี้ แล้วก็กด อันนี้มั้ง มันเหมือนเราโหลด Minecraft ใหม่เลยนะ มันจะมีถามอะไรอย่างนั้นเป๊ะๆเลย ก็อ่ะโอเคเรามาโหลดนะครับ โอเคนะ มันก็ขึ้นคำว่า loading ใกล้เข้าเต็มที่ครับ ตอนนี้แถวบ้านผมมีคนตัดหญ้าอีกแล้ว โอเคก็เวลาเข้ามานะสังเกตดูนะว่ามันจะมีแบบ เป็นอะไรน่ะ เหมือนเป็นตัวบอกแบบสถานที่ map ด้วยนะ โอ้โคตรดีอะฮะ เหมือนเป็น location map ด้านข้างไหมตรงนี้ครับ เนี่ย เออโคตรดีเลยพอเราเห็นว่าเออเราไปตรงไหนยังไงไงบ้างครับ นี่โอเค เอามาไว้ตรงนี้แล้วกันอะไอ้นี่มันย้ายได้ไหมอ๋อย้ายไม่ได้นะครับ โอเคก็ไอแอปนี้นะมัน enchant ได้หลายอย่างมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาให้ดู อ่ะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะขั้นแรกก็กดไปที่ตัวนี้เลยนะฮะไอตัวสัญลักษณ์ของแอป Toolbox อะไรนี่นะครับ ก็กดไปปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าคุณจะเอา enchant ก็ให้เลือกมาตรงคำว่า world นะครับนี่นะ WORLD นะครับ ถ้าผมอ่านถูกก็ใช่แหละปุ๊บตรงนี้ แล้วเราก็เห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะมีคำว่า enchant นะครับ enchant นะครับ ตรงเนี้ย กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมี enchant บอก โอเค เราต้องถือไอเทมก่อนนะ ผมลืม อ๋อ โอเค ซึ่งอันนี้มันโกงมาก เราจะ enchant อะไรก็ได้เลยนะฮะ คือสมมติ furnace ในปกติมัน enchant ได้ไหมมัน enchant ไม่ได้มาแต่ผมจะ enchant furnace อ่ะเออผมอยาก enchant furnace อ่ะก็กดเหมือนเดิมครับ มาที่ world แล้วก็ enchant นะครับ เนี่ย คุณจะเอา enchant อะไรให้ furnace คุณนะครับ ผมจะเอาเป็น protection แล้วกัน enchant ก็ เราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้นะความแรงนะโหดูดิ3,200แล้วก็คือเยอะ มันไม่ใช่3,000คือเยอะมาก 12,767นะ ความแรง โอ้โห สุดยอด แล้วเราใส่ enchant ได้ทุกอันด้วยนะ คือแบบจะใส่อะไรก็ได้ครับ คือแบบมันสุดยอดมากนะแอปนี้อ่ะผมจะลองใส่แม่งทุกอย่างเลยนะนี่ครับใส่แม่งทุกอย่างไปเลยไหนๆก็ลองแล้วนี่นี่นี่คือแบบพูดง่ายๆคือมันเป็นแอปที่จะดัดแปลง enchant ได้แบบเวอร์มากๆเลยนะฮะเปิดให้หมด เปิดให้หมด เปิดให้หมด โอ้โห เยอะนะเนี่ย โอเคแค่นี้แล้วกันนะ พอได้ปุ๊บผมก็กดนะ DONE ครับ done มาครับ กดไปปุ๊บ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ดู ผู้ชม แต่เวลาตั้งไม่มี enchant แต่เราถือจะเห็นได้ชัดเจนนะฮะ โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย โคตรแบบโคตรแรงอะโอเค ผมจะลองกระดาษบ้างนะ ทำตามมาได้เลยนะ ถือ item นะครับ กดตรงนี้เหมือนเดิม ไปที่ enchant นะครับ ผมจะเอาเป็นอะไรดี เป็นสัก sharpness นะ เต็มเลย smite เต็ม knockback โอเค ผมลอง knockback ให้ดูทีหลัง looting เอา unbreaking เอา mending เอา โอเค เอาแค่นี้แล้วกันก็กด done ไปนะฮะ โอ้โห ดูความแรงนะผู้ชม <coughs> ขออภัยนะครับ โอ้โห แรงมาก ผมอยากจะได้แบบ Enchant Fire Effect อะไรมีปะ นี่ไง Fire Effect knockback ลองใช้ Looting โอเค done โอ้โห ผมบอกเลยนะว่า ถ้าคุณมีดาบนี้เพียงอันเดียวนะครับ ก็ทุกอย่างก็จบเลยนะฮะ ก็นี่ก็เป็นสอน Enchant นะครับ ตามที่มีคนขอมานะฮะ เอาอะไรดี เอาตัวอึดๆนะ เอา Evoker เอา Vindicator แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา Iron Golem มาด้วยอ่ะ นี่นะฮะ อยู่นี่ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ นี้ ครั้งเดียวตาย และเวลาเราใส่ enchant looting นะครับ ดูมัน drop ของ โอ้โห คือ looting มันคือ enchant แบบ เหมือนแบบเป็น enchant โชคดีนะที่ทำให้ของมัน drop เยอะขึ้นใช่ไหมแล้วเนี้ย มันเลเวลสูงไงกลายเป็นว่าตีแล้วมัน drop ดูมัน drop emerald กี่กองวะเนี่ย โอ้โห อย่างเยอะ ซอมบี้ก็ดับโดนเน่าเป็นกองแน่เลย เนี่ยดูดิ อย่างเยอะ อ่ะ Iron Golem นะ Iron Golem ก็ enchant ก็จะประมาณนี้นะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูได้นะ ผมบอกเลย Iron Golem ก็ครั้งเดียวตายอะ โอ้โห เอาบอส Wither บอส Wither ด้วย แถม แรงมากนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะฮะ เอานี่มาปุ๊บ แล้วก็หัว Wither อยู่นี่ปุ๊บ ปุ๊บ งับ งับ ผมจะลองตี Wither กันดูนะว่ามันจะแรงแค่ไหนนะฮะ โอ้โห ทีเดียวตายฮะ ก็คงรู้ความแรงกันแล้วนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผมด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการ enchant ของแบบบ้าคลั่งนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าผมเอา enchant sharpness ใส่นี่มันจะแรงปะวะ นะครับ ขอลองอะไรหน่อย เอา enchant sharpness ใส่ emerald นะฮะ แล้วลองโยนที่มันจะแรงไหม โอ้โห แรงเหมือนกันนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าครับ